ข้อที่เป็นประเด็นที่สองคือทำไมถึงต้องมีวินัย วินัยมีไว้นี่ถ้าถามว่าจุดประสงค์ของวินัย วินัยนี่มันแสดงว่าถ้าพูดวินัยคำเดียวมันหมายถึง รวมกันในภาพรวมแต่ถ้าเป็นของครูเรามันจะใช้คำว่าวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ถ้าวินัยโดยทั่วไปของหน่วยงานของส่วนราชการ เวลาเขากำหนดขึ้นเขามีวัตถุประสงค์หรือจุดหมาย อยู่เพียงแค่ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของทางราชการถ้าถามว่าข้อใดคือจุดประสงค์หลักของวินัยตอบประสิทธิภาพและประสิทธิผลของราชการ แต่ถ้าถามวินัยของข้าราชการครูแบบนี้ ปลายทางของวินัยของข้าราชการครูอยู่ที่ตัวนักเรียน นักเรียนนะครับวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติที่ให้ข้าราชการครูเราปฏิบัติโดยมีวัตถุประสงค์ปลายทางอยู่ที่ผู้เรียน ต้นทางอยู่ที่ครูปลายทางอยู่ที่ผู้เรียนเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของวินัยมันจึงมันจึงหมายถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของทางราชการแต่ถ้าบอกว่าวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ปลายทางของการประพฤติปฏิบัติของครูคือเพื่อ ผู้เรียนเพื่อนักเรียน ตอนนี้ผมอธิบายคำอยู่สองคำคำแรก คำว่าวินัย คำที่สองจุดประสงค์ของวินัย ถ้าวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มันจะมีคำอธิบายไว้ในกฎหมาย พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อธิบายความหมายว่าวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติที่บัญญัติขึ้นให้ข้าราชการครูต้องปฏิบัติตาม คราวนี้จุดประสงค์ที่สำคัญคำว่าวินัยจุดประสงค์ของวินัยคือประโยชน์ของราชการ แต่ถ้าเป็นวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประโยชน์ของราชการของเราคือตัวผู้เรียนตัวนักเรียน คราวนี้วินัยครับ เมื่อมีการกระทำความผิดทางวินัย วินัยจะแบ่งออกเป็น วินัยไม่ร้ายแรง วินัย ร้ายแรงถ้าพูดถึงทางโทษโทษมันจะมีโทษ ห้าสถาน คราวนี้วินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรานะครับ วินัยจะเริ่มจากเบา ไปหาหนัก อันนี้คือลักษณะของวินัย ข้าราชการครู การพิจารณาเรื่องผิดวินัยเนี่ยจะระดับโทษจะเรียงจากสถานเบาไปหาหนักเรียงยังไงก่อนดีเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าดีเด้ภาคตัดลดปลดไล่ดีเด้แต่เราอธิบายความหมายว่าลักษณะของความผิดทางวินัยห้าสถานจะเรียงจากระดับเบาไปหาหนักภาคตัดลดปลดไล่ หนึ่ง สอง สามเป็นความผิดวินัยที่ไม่ร้ายแรงสี่ ห้าเป็นความผิดวินัยที่ ร้ายแรงคราวนี้ถ้าผิดวินัยไม่ร้ายแรงนี่ การจะลดหย่อนมันมีคำอยู่สองคำท่านต้องเข้าใจนะครับหนึ่งคำว่าลด สองคำว่างด หนึ่งคำว่าลดโทษสองคำว่างดโทษ แสดงว่าเวลาถูกลดขั้นเงินเดือนถูกตัดเงินเดือนถูกภาคทัณฑ์นี่มันจะต้องใช้ถ้ามีกรณีที่ที่มีความที่มีความจำเป็นว่ามีเหตุที่จะต้องลดโทษ มีเหตุที่จะต้องลดโทษสมมติว่าข้าราชการครูคนนี้ประพฤติผิดวินัยระดับโทษจะเป็น ลดขั้นเงินเดือนได้รับการพิจารณาลงโทษลดขั้นเงินเดือนแต่ถ้าเขาเป็นคนที่มีที่มีคุณงามความดีนะมีเหตุอันควรลดโทษเขาสามารถลดโทษลงให้ได้เหลือตัดก็ได้แต่เหลือเหลือภาคก็ได้แต่ห้ามต่ำกว่านี้ก็คือห้ามออกนอกกรอบ แสดงว่าอธิบายความหมายตรงว่าวินัยไม่ร้ายแรงนี่ถ้ามีเหตุอันควรลดโทษลดได้แต่ห้ามต่ำกว่า ภาคทัณฑ์แต่ถ้ามันจะภาคทัณฑ์นี่ ถ้าจะงดแสดงว่าโทษมันต้องอยู่ตรงเบาสุดใช่ไหมครับถึงจะงดได้ไม่ใช่ถูกลดขั้นเงินเดือนจะมางดโทษนะครับ ไม่ใช่ถูกลดขั้นเงินตัดเงินเดือนจะมางดโทษนะครับคนที่จะถูกงดโทษได้แสดงว่าต้องเป็นความผิดวินัยเล็กน้อย เป็นความผิดครั้งแรกเป็นความผิดวินัยเล็กน้อยถึงมีเหตุอันควรจะงดถ้าจะงดนี่เขาบอกว่าไม่ใช่งดเฉยๆนะผมไม่ลงโทษคุณไม่ใช่เวลาเขาจะงดต้องมีการ ว่ากล่าวตักเตือนหรือไม่ก็ให้ ทำทันบนเป็นหนังสือ เวลาเราจะถูกลงโทษภาคทัณฑ์ระดับโทษเรามันภาคทัณฑ์แต่เรามีเหตุอันควรที่จะลดลงไปอีกถ้าลดลงไปมันหมดแล้วครับเขาจึงใช้คำว่า งดโทษ ถ้าจะถูกลงโทษวินัยไม่ร้ายแรงมีเหตุอันควรลด ลดได้แต่ห้ามต่ำกว่า ภาคทัณฑ์ถ้าเป็นความผิดเล็กน้อยมีเหตุอันควรงดโทษให้หนึ่งว่ากล่าวตักเตือนสองทำทันบนเป็นหนังสือเขาอธิบายความหมายไว้แค่นี้ที่สำคัญที่เราที่ผมเพิ่มเติมให้วันนี้คือให้เรารู้ว่าระดับโทษทางวินัยของเราจะเรียงจากเบาไปหาหนักเราก็ท่องไปตามเบาเนี่ยเบาไปหาหนักในภาคตัดลดปลดไล่ ข้ามไป ตอนนี้พูดถึงประเด็นหลักสำคัญอยู่สามข้อนะ หนึ่งเวลาเรากลับคืนไปถึงบ้านอีกไม่ใช่นอนเลยนะครับ บ่ซ่าอย่างไก่มือจังอ่าน นี่ความหมายต้องได้ข้อที่สองครับจุดประสงค์ต้องได้ ต้องได้ข้อที่สามที่พูดมาหน้าเมื่อกี้นะครับอันนี้คือ ระดับโทษ ระดับโทษ ความหมายของวินัยมันมีคำว่าวินัย กับความหมายของวินัย ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ถ้าความหมายของวินัยคือกฎเกณฑ์คือแบบแผนคือข้อบัญญัติที่ส่วนราชการองค์กรกำหนดขึ้น ถ้าวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นข้อ ห้ามเป็นข้อปฏิบัติ อันนี้พูดไว้ในในในองค์กรทั่วไปองค์กรไหนมีคนทำงานองค์กรนั้นก็ต้องมีการกำหนดระเบียบแบบแผนข้อปฏิบัติซึ่งเขาเรียกว่าวินัย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็จะมีวินัยกำหนดไว้วินัยของข้าราชการครูเป็นเป็นเป็นกฎหมายซึ่งมีศักดิ์ของกฎหมายอยู่ในระดับพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จบนี่วินัย อันที่สองวินัยของข้าราชการ กับวินัยของข้าราชการครูอันนี้วินัยของข้าราชการอันนี้วินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาถ้าเมื่อกี้ผมพูดว่าวินัยของข้าราชการมันมีวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของทางราชการอันนี้เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของทางราชการวินัยของข้าราชการครูเป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยมีเป้าหมายคือคุณภาพของ ผู้เรียน ระดับโทษทางวินัยโทษทางวินัยมีห้าสถาน การกำหนดโทษทางวินัยจะเรียงจากเบาไปหาหนักภาคตัดลดปลดไล่ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนเป็นวินัยไม่ ร้ายแรง ปลดออกไล่ออกเป็นวินัย ร้ายแรง ไม่ร้ายแรงคือภาคตัดลดปลดไล่มีเหตุอันควรลดโทษลดได้แต่ห้ามต่ำกว่า ภาคทัณฑ์ถ้ามีเหตุอันควรงดโทษ ก็ให้ ว่ากล่าวตักเตือนหรือทำทันบนเป็น หนังสือ ถ้าวินัยร้ายแรงครับมีเหตุอันควรลดโทษลดได้แต่ห้ามต่ำกว่าปลดออก ห้ามต่ำกว่าปลดออก ปลดกับไล่ต้องออกจากราชการเหมือนกันแต่สิทธิประโยชน์ของข้าราชการมันจะต่างกันตรงปลดออกมันจะได้รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการ